ก็มี FC เพิ่นถามเนาะว่าสาวเข่งแบบมีรายได้หรือยังจาก YouTube เนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็สิมาเฮ็ดเวียกประจำวันสาวเข่งเฮ็ดแต่ละมื้อหั้นแหละเนาะ กะสิมานึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่แหละพี่น้อง ล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะ เพราะว่าสาวเข่งก็บ่ได้ถ่ายคลิปแบบว่าเฮ็ดเวียกประจำวันแต่โดนเติบแล้วเนาะพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็บ่ได้หนาวพี่น้อง แบบพอดีเย็นๆเนาะ พอดีอยู่พี่น้อง ก็มีแดดมีหยัง เสียงมันก็สิดังๆแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าทางนี้เพิ่นเอาดินใส่ทางแล้วเพิ่นก็รถดุดเนาะพี่น้อง รถดุดอันกองดินที่เพิ่นมาถอกไว้เนาะ แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นเพิ่นเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เสียงตอกหั้นตอกนี่ ตอกสังกะสี ตอกแป้นอิหยังเนี่ยเนาะพี่น้อง มันก็สิดังเนาะ แต่ว่าเสียงทางนี้สิดังกว่า เพราะว่ารถดุดเนาะพี่น้อง ก็ฟังกันไปเลยเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิมานึ่งข้าวเนาะ ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง สาวเข่งก็ยังบ่ทันนึ่ง ปกติสาวเข่งก็นึ่ง 4 โมงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สาวเข่งไปหลิ้นเฮือนสาวไก่มาพี่น้อง ก็เลยอันมานึ่งค่ำเนี่ยเนาะ ก็มี FC ถามสาวเข่งหลายอยู่เนาะว่าสาวเข่งได้รายได้จาก YouTube หรือยังเนาะ ก็ยังเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอันเหรียญเฮาก็ยังบ่ครบเนาะพี่น้อง แล้วก็พินสาวเข่งก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ เพราะว่ายอดคนเบิ่งสาวเข่งก็น้อยๆพี่น้อง คนติดตาม 1,200 1,200 เนาะพี่น้อง แต่ว่ายอดเบิ่งก็บางคลิปก็บ่ฮอด 500 พี่น้อง ลงมื้อหนึ่งเนาะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ยอดวิวเฮามันบ่หลายเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซ่อยเบิ่งโฆษณาให้สาวเข่งแหน่เด้อพี่น้อง บ่ต้องแบบว่า อย่ากดข้ามโฆษณาสาวเข่งเนาะ เพื่อสิให้สาวเข่งมีรายได้เนาะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดคลิปมีกำลังใจแหน่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยอดวิวสาวเข่งตกแฮงเนาะพี่น้อง วิวหนึ่ง เอ้ย คลิปหนึ่งนะบ่ฮอด 500 พี่น้อง ก็เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ สาวเข่งสิเข้าไปนึ่งข้าวกันเลยพี่น้อง สาวเข่งก็สิมาดังไฟเลยเนาะพี่น้อง ดังฟืนเนาะ บ่ได้ดังถ่านพี่น้องเอ้ย ดังถ่านก็เสียเงินซื้อถ่านอีกเนาะ ดังฟืนไคแหน่ เฮาไปหาเอาจากธรรมชาติเนาะพี่น้อง ไปหาเอากกไม้เขาเจ้าบักเขาเจ้าล้มหั้นแหละ ฟืนไม้จิก ยาวแหน่ <laughs> มีแต่ยาว ฟืนไม้จิกไม้แดง ซีนยาวโพดพี่น้องเอ้ย ผู้ว่าเสือทูหม้อ สาวเข่งก็สิขีดกับไฟใส่เลยเนาะพี่น้อง อันดังของเฮาก็คือขี้ตกเนาะพี่น้อง ขี้ไม้ยางไม้กุงอะไรเนาะ งัวก็ยังบ่ได้ไปไล่ซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิดับบ่จัก เฮ็ดเวียกยามแลง เวียกงานประจำสาวเข่งแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่สาวเข่งเพิ่นก็ยากน้องเนาะ ตอนเช้ากะบางมื้อสาวเข่งก็ลุก บางมื้อก็บ่ได้ลุกพี่น้องเอ้ย มื้อใดเมื่อยแบบนอนเดิกก็บ่ได้ลุก <laughs> เว้าเรื่องจริงเลยเนาะอันนี้ บางทีก็แม่ปลุกลุกพี่น้อง บางทีตื่นมากะแม่เพิ่นลุกก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นนึ่งแล้วเฮาก็มาครัวซื่อๆ มานั่งสุมฟืนสุมไฟใส่เนาะ แต่ว่าตอนแลงนี่สาวเข่งเฮ็ดทุกมื้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งก็สิเอาน้ำใส่หม้อนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาข้าวมาค้างเนาะ สาวเข่งก็สิเอาน้ำใส่หม้อนึ่งแล้วก็ค้างเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเข่งก็สิลงไปเปิดน้ำเนาะพี่น้อง เปิดน้ำขึ้นมาเทิงเฮือนหั้นแหละเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็ได้เปิดน้ำขึ้นมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้แล้วถังหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สิเป็นถ้วยที่สาวเข่งแช่ไว้เนาะ เปิดน้ำขึ้นมา เปิดขึ้นมาแต่ตะล่างพุ้นแหละพี่น้อง บรรยากาศพู้นบ่อนเพิ่นเฮ็ดเฮือนก็ได้เนาะ ใกล้ๆกับเฮือนสาวเข่งเนี่ยพี่น้อง เสียงเพิ่นตอกอิหยังก็เลยเสียงดังเนาะ สาวเข่งก็สิเปิดเอาสามถังเนาะพี่น้อง ถ้ามันสิได้เนาะ เพราะว่าน้ำสาวเข่งก็เปิดหลายมันก็เบิดเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำสาวเข่งเต็มเบิดสามถัง สาวเข่งจั่งสิมาเสิร์ฟข้าวใส่หวดหรือว่าใส่มวยเนาะพี่น้อง เอาไปใส่หม้อนึ่งที่เฮาค้างไว้หั้นแหละเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็เปิดน้ำแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็สิมาเสิร์ฟข้าวไปใส่หม้อนึ่งกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องเอาน้ำฮวดก่อนเนาะพี่น้อง ฮาดมวย เอ้ย หวดเนาะ เอาไปคิดถืกๆพี่น้องเอ้ย ข้าวกะเฮือนสาวเข่งมาถ้วยปลายพี่น้อง เสิร์ฟข้าวเหนียว กะสิมาหลายแน่ เพราะว่าคนเฮือนสาวเข่งกะหกเจ็ดคนพุ้นเนาะพี่น้อง ถอกลงเลยบัดนี้ นี่ เฮาก็สิมาล้างน้ำมวกออกเนาะพี่น้อง เพื่อสิบ่ให้ข้าวมันมีกลิ่นแหละเนาะ เฮ้อ อยู่เทิง เฮาก็สิเอาข้าวไปใส่หม้อเฮาค้างไว้อยู่ในเฮือนพุ้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปสาวเข่งก็สิมาล้างถ้วยเนาะพี่น้อง ตักน้ำใส่ถ้วยก่อนเนาะ เพื่อสิกอยสไลด์นั่นแหละพี่น้อง ใส่สไลด์ ใส่หลายเติบ นี่อันล่างพี่น้อง แต่ละมื้อกะบ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกพี่น้อง เฮ็ดเวียกว่าซี่แหละเนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินยามแลงพี่น้องเอ้ย ชีวิต ถูเสื่อ เสื่อทั่วเบิดเลยพี่น้อง บ่ได้ออกฮอดนาเนาะพี่น้อง พู้นแหละ มุงเถียงพู้นแหละ สาวเข่งสิได้ออกไปเนาะ ตอนนี้กะพ่อเพิ่นไปเกาะเกยออกเนาะพี่น้อง เกยเถียงหั้นแหละ สาวเข่งก็บ่ได้ออก ส้มผักเสี้ยนสาวเข่งคั้นกะยังบ่ได้เป็นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วันหยัง วันคานน่ะเนาะ มื้ออื่น มื้อฮือถืกจังหันเนาะพี่น้อง มื้อฮือก็ถืกจังหันเนาะ ต่อไปเฮาก็สิมาไล่น้ำออกเลยเนาะพี่น้อง ไล่ฟองน้ำ รถเพิ่นเฮ็ดทางเนาะพี่น้อง เพิ่นแก่ดินเฮ็ดทางนี่ มื้ออื่นบางทีกะสิได้ไปหาหน่อไม้พี่น้อง เพราะว่าอยากกินแกงหน่อไม้เลยเนาะ บ่ได้กิน 2-3 มื้อเลย คิดอยาก กระปุกเฮาก็สิเอาไว้ในแอ่งเนาะ เฮาก็ล้างแล้วแหละพี่น้อง นี่สาวเข่งก็สิเอาเข้าไปไว้อยู่ในพู้นแหละเนาะ อันนี้หมากพริกน้องแพรเอามาให้เนาะพี่น้อง สาวแพรวาเอามาให้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นอาหารแลงของสาวเข่งเนาะพี่น้อง น้องชายสาวเข่งเพิ่นไปติดมาตอนแลง เพิ่นเลิกโรงเรียนเนาะพี่น้อง แมงจักจั่น สิตำกินเนาะพี่น้อง บ่ได้คั่วดอกเนาะ เพราะว่าสาวเข่งว่าคั่วมันบ่แซ่บพี่น้อง มันบ่อยากนัวปานใดเนาะ เฮาต้องตำเนาะ ตำใส่มะกอกพี่น้อง นี่ก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ ก็พู้นแหละ สาวเข่งนึ่งข้าวแล้วพู้นแหละเนาะพี่น้อง สาวเข่งจั่งสิตำเนาะ จั่งสิเฮ็ดกินพี่น้อง สาวเข่งก็ได้ปัดเฮือนล้างถ้วยนึ่งข้าวแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังข้าวสาวเข่งก็ยังบ่ได้สุกดอกพี่น้อง สาวเข่งก็สิบ่ได้ถ่ายตอนข้าวสุก หรือว่าตอนสาวเข่งสอยข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อ สบายดีจ้า